สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวอิสานมักม่วนค่ะพี่น้อง มื้อนี้สภาพอากาศ <laughs> เป็นมั่วๆอีกแล้วพี่น้อง อยู่ในห้องมั่วอีกแล้ว <laughs> มันบ่แจ้งแหม มันปรับแสง มันแล้วแต่มือเนาะพี่น้องเนาะ กล้องแหม มันบ่ชัดจ้ะ มื้อนี้ยำพี่น้อง เดี๋ยวยำรวม ยำทะเลรวมกับ ยำแซลมอน เป็นหั่นเป็นลูกเต๋า บ่ชัดจ้อย ซื้ออยู่ตลาดไหนคือเก่าพี่น้อง ตลาดไหนสุนีค่ะ กุ้ง คือเป็นหน้านี้เนาะสภาพอากาศพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายเด้อจ้าเด้อ มันเป็นม่วงๆเด้อดอกพี่น้อง มันบ่แจ้งคือเมื่อวานแหม มันแล้วแต่มื้อบ่จ้ะ บ่ได้จ้าไผบ่ได้กินข้าว มากินยำนำสาวอิสาน จ้ะ แซ่บพี่น้อง ยำปลาแซลมอนเพิ่นว่า ใส่ L ใส่ L นี่149 บาทพี่น้อง ยำปลาร้าแซ่บ <laughs> อันยำทะเลรวม น้ำมะพร้าวอีกแล้วพี่น้อง แก้เผ็ด <laughs> โอ้ยเย็นชื่นใจ ทั้งเย็นทั้งหวาน <laughs> วันนี้ผักแกมพี่น้อง แซ่บอยู่เลยพี่น้อง น้ำตัวนี้มันนัว ยำรวมกับ ยำปลาแซลมอน คนละรสชาติพี่น้อง หอยแมงภู่เพิ่นดอกนี้โตใหญ่ๆ มันมีผักแก้มพี่น้อง เพิ่นสั่งกิโลเอา เพิ่นหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า เพิ่นก็ชั่งเป็นกิโลเอา เบิดละตอนปลา ตอนแซลมอน เหลือแต่น้ำซุปมัน กินยำทะเลรวมต่อ ปลาหมึกกรอบพี่น้องแซ่บๆ จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะ อิ่มละค่ะ มันเบิด อันนี้มันยังแต่เส้นค่ะพี่น้องจ้ะ ยำแซลมอนกับอันยำทะเลรวมเพิ่นว่าจ้ะ กะแซ่บทั้งสองอย่างพี่น้องจ้ะ <laughs> แต่ว่าแซ่บคนละแบบเนาะจ้ะ กะ อากาศพี่น้องสภาพในห้องค่ะ มันเป็นบางวันที่ว่ามันเฮ็ดให้กล่องเฮาบ่ชัดเนาะค่ะเนาะจ้ะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องไว้หลายๆจ้ะภาพมันมั่วค่ะพี่น้องจ้ะจะสิปรับแสงจังได <laughs> กะ มื้อนี้สาวอิสานฝากไว้ชมอีกคลิปค่ะภาพมั่วๆล่ะพี่น้องจ้ะ <laughs> พยายามปรับแสงอยู่ปิดอันนั้นแล้วก็ปิดหลังบ้านแล้วก็แล้วจังสิเฮ็ดจังได๋จังสิเซามั่วเนาะจ้ะคืออย่างทายก่อนอันนี้ก็บ่เป็นแห้งปานนี้พี่น้องบัดมามื้อนี้มันมั่วแห้งนะหรือว่าเป็นน้ำกล่องสาวอิสานบ่ <laughs> จ้ะกะ ฝากพี่ฝากน้องนะคะเนาะไว้ชมอีกคลิปค่ะ คลิปกินยำพี่น้องกินยำแซลมอนกับยำทะเลรวมจ้ะกะ ยำทะเลรวมก็ย่างแต่เส้นอันนี้ก็ย่างแต่น้ำพี่น้องจ้ะแต่ว่าปลาแซลมอนมันหมด <laughs> เพราะว่ามันได้หน่อยเดียวเนาะจ้ะเนาะ อันน่ะซื้อแบบว่าเพิ่นสั่งกิโลขายเอาเพิ่นเฮ็ดหั่นเป็นลูกเต๋าพี่น้อยนะพี่น้องจ้ะเพิ่นก็มาสั่งกิโลขาย <laughs> แต่ก็ยังมาเฮ็ดเป็นเครื่องยำให้เฮาอะนะจ้ะแต่ก็แซ่บอยู่พี่น้องจ้ะซื้ออยู่ตลาดในที่นี่เฮานี่แหละใกล้ๆนี่ค่ะจ้ะกะฝากพี่ฝากน้องไว้นำ อีกคลิปหนึ่งจ้ะกะเดี๋ยวสาวอิสานขอโตไปเมียนพระเขาก่อนบานนี่จ้ะเดี๋ยวเฮาจังพอกันคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ มาแบบมั่วๆเลยเหมือนนี่มั่วอีหลีเลย